สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของ determinant ของเมทริกซ์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นำสมบัติของ determinant ของเมทริกซ์ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ มาดูกันค่ะว่าสมบัติของ determinant นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ให้ A คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น เอ ไอ เจ มิติ n คูณ n เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ก็คือมิติตั้งแต่ สองคูณสอง เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ เช่น สองคูณสอง มิติ สามคูณสาม มิติ สี่คูณสี่ นะคะ เราจะได้สมบัติข้อแรกคือ ถ้า A มีสมาชิกในแถวใดแถวหนึ่ง หรือว่าหลักใดหลักหนึ่งเป็นศูนย์ทุกตัว จะได้ det A มีค่าเป็นศูนย์ค่ะ อ่า อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่า อ่า สมาชิกของ A มีค่าเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือเมทริกซ์ A เราจะเห็นว่ามีแถวที่หนึ่งสมาชิกเป็นศูนย์ทุกตัวเลย ดังนั้นเราจะได้ det A มีค่าเป็นศูนย์ค่ะ จะเป็นแถวใดก็ได้ หรือว่าหลักใดก็ได้นะคะ ถ้ามีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์แล้วจะได้ det มีค่าเป็นศูนย์ทันทีค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการสลับแถวสองแถว หรือว่าสลับหลักสองหลักของเมทริกซ์ A แล้ว เราจะได้ว่า det A นั้นจะมีค่าเท่ากับลบ det A ค่ะ เกิดจากการสลับแถวจำนวนสองแถว หรือว่าสลับหลักนะคะ สลับหลักของเมทริกซ์จำนวนสองหลักด้วยกัน เราก็จะได้ว่า det ของเมทริกซ์ A นั้นจะมีค่าเป็นลบหนึ่งคูณกับ det A ค่ะ สมบัติข้อที่สาม ถ้า A มีแถวสองแถวเหมือนกันนะคะมีแถวสองแถวเหมือนกัน หรืออาจจะมีหลักสองหลักเหมือนกัน เราจะได้ det A มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ เช่นเมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สาม สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง เราจะได้ det A มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ อ่า หรือเมทริกซ์ B มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง สาม ห้า จะได้ det B มีค่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสมาชิกในแถวที่หนึ่งและแถวที่สามเหมือนกันค่ะ ส่วน det A ก็จะมีสมาชิกในหลักที่หนึ่งและหลักที่สามเหมือนกัน ก็จะเป็นไปตามสมบัติที่บอกว่าถ้า A มีแถวสองแถวเหมือนกัน หรือว่ามีหลักสองหลักเหมือนกันแล้ว เราจะได้ det A มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ สมบัติข้อถัดไปนะคะ ถ้าคูณสมาชิกทุกตัวในแถวใดแถวหนึ่ง หรือว่าหลักใดหลักหนึ่งของ A ด้วยค่าคงตัว ค่าคงตัวก็คือจำนวนจริงใดๆนะคะ determinant ของเมทริกซ์นั้นก็จะมีค่าเป็น C คูณกับ det A ค่ะ เดี๋ยวสมบัติข้อนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะคะ ข้อที่ห้าบอกว่า det A ยกกำลัง t สัญลักษณ์ A ยกกำลัง t ก็คือ det ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของ A จะมีค่าเท่ากับ det A ค่ะ สมบัติข้อที่หกกล่าวไว้ว่า det ของ C คูณ A จะมีค่าเท่ากับ C ยกกำลัง n คูณ det A เมื่อ n เป็นมิติของเมทริกซ์นะคะอ่าข้อที่เจ็ด det ของ A คูณ B จะมีค่าเท่ากับ det A คูณกับ det B ดังนั้นการหา det ผลคูณระหว่าง A กับ B เราไม่จำเป็นต้องไปหาผลคูณ A กับ B ก่อนแล้วค่อยไปหา det เราสามารถหา det A แล้วก็ไปหา det B แล้วจับผลลัพธ์ของทั้งคู่คูณกันก็จะกลายเป็น det ของผลคูณระหว่าง A กับ B ค่ะข้อที่แปดนะคะ det A ยกกำลัง K จะมีค่าเป็น det A ทั้งหมดยกกำลัง K ค่ะเมื่อ K เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ เช่น det ของ A ยกกำลังสาม สมมุติว่า K มีค่าเป็นสาม เราจะได้ det A ยกกำลังสาม จะมีค่าเป็น det A ยกกำลังสามค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหา A กำลังสามแล้วจึงไปหา det นะคะ เราสามารถที่จะไปหา det A ได้จำนวนอะไรก็จะนำไปยกกำลัง K ได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อที่เก้านะคะ det A ยกกำลังลบหนึ่งก็คือ det ของตัวผกผันของ A จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน det A ค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญนะคะ นักเรียนเจอบ่อยมาก ต่อไปมาดูการนำสมบัติของ determinant ไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะกำหนดให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็นหนึ่งลบสอง สามลบหนึ่ง เมทริกซ์ B มีสมาชิกเป็นสอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง จงแสดงว่า det A นั้นมีค่าเท่ากับ det A ยกกำลัง t ดังนั้นเราก็มาพิสูจน์สองข้างว่าเท่ากันจริงไม่นะคะ ไปหาค่าของ det A นักเรียนจะได้ det A มีค่าเท่ากับมิติสองคูณสองนะคะหนึ่งลบสอง สามลบหนึ่ง คูณทแยงลงเป็นตัวตั้งหนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งค่ะ คูณทแยงขึ้นนะคะสามคูณลบสองได้ลบหกค่ะอ่าตัวนี้จะเป็นตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้อ่า det A มีค่าเป็นลบหนึ่งลบด้วยลบหก ลบเจอลบตรงนี้ได้บวก ดังนั้นก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งบวกหก จะได้ det A มีค่าเท่ากับห้าค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูฝั่งขวามือนะคะ ให้นักเรียนไปหา A กำลัง t ค่ะ เราจะได้ A กำลัง t A กำลัง t ก็คือเมทริกซ์ transpose ซึ่งเกิดจากการสลับแถวกับหลักนะคะ จากแถวที่หนึ่งที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งลบสองจะมาเป็นหลักที่หนึ่งนะคะดังนั้นจึงเป็นหนึ่งลบสองค่ะแล้วก็แถวที่สองที่มีสมาชิกเป็นสามลบหนึ่งจะมาเป็นหลักที่สองนะคะสามลบหนึ่งค่ะ มิติยังคงเป็นสองคูณสองเช่นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ det A ยกกำลัง t มีค่าเป็นหนึ่ง สามลบสองลบหนึ่งอ่ะคูณทแยงลงนะคะ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งค่ะทแยงขึ้นมีค่าเท่ากับลบหกค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ลบหนึ่งลบด้วยลบหกลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งบวกหกเราจะได้เดตของ A ยกกำลัง t มีค่าเป็นห้าค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นไปตามสมบัติที่บอกว่า det A นั้นจะมีค่าเท่ากับ det ของ A ยกกำลัง t หรือว่า det A นั้นจะมีค่าเท่ากับ det ของเมทริกซ์ transpose ของ A นั่นเองค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ให้พิสูจน์ว่า det เอ บี มีค่าเท่ากับ det A คูณกับ det B ค่ะเรามาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ หา det เอ บี การที่เราจะหา det เอ บี ได้นักเรียนก็ต้องไปหาผลคูณของ เอ บี ก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เมทริกซ์ A หนึ่งลบสอง สามลบหนึ่ง คูณกับ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะคะเวลาคูณเราจะใช้แถวที่หนึ่งไปคูณกับหลักที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นจะได้ค่าออกมาเป็นหนึ่งคูณสองได้สองค่ะ บวกกับลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองนี่จะเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะ ถัดไปค่ะ ไปคูณกับหลักที่สองนะคะ จะได้เป็นหนึ่งคูณสี่ได้สี่ค่ะ บวกกับลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองจะเป็นสมาชิกในตำแหน่งแถวที่หนึ่งหลักที่สองค่ะ เมื่อแถวที่หนึ่งคูณครบแล้วก็จะไปแถวที่สองนะคะ ไปคูณหลักที่หนึ่งแล้วก็ไปคูณหลักที่สองต่อไปค่ะสามคูณสองจะได้หกค่ะ บวกกับลบหนึ่งคูณหนึ่งมีค่าเป็นลบหนึ่งนะคะอ่าถัดไปค่ะนำแถวที่สองไปคูณหลักที่สองนะคะสามคูณสี่เป็นสิบสองไปบวกกับลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนหาผลลัพธ์ตรงนี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นค่าของ A คูณ B ซึ่งจะได้ A คูณ B มีเมทริกซ์เป็น ศูนย์ สอง ห้า สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเรียนได้ A คูณ B แล้วนำ A คูณ B ที่ได้นั้นไปหา det ค่ะ เราจะได้ det เอ บี มีค่าเป็น ศูนย์ สอง ห้า สิบเอ็ด คูณทแยงลงนะคะ คูณทแยงลงจะมีค่าเป็น ศูนย์ ทแยงขึ้นจะมีค่าเป็น สิบ ค่ะ เพราะนั้น ศูนย์ ลบ สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สิบ ดังนั้นเราจะได้ det เอ บี มีค่าเท่ากับลบ สิบ นะคะ หลังจากนั้นเรามาพิสูจน์ทางฝั่งขวามือก็คือไปหา det A ไปหา det B แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาคูณกันนะคะอ่าดังนั้น det A det A ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง ลบ สอง สาม ลบ หนึ่ง อ่ะคูณทแยงลงได้ลบหนึ่งค่ะทแยงขึ้นได้ลบหกเพราะนั้น det A ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งลบด้วยลบหกนะคะ ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกหกจะได้ห้าค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปหา det B นะคะ เราจะได้ det B มีค่าเท่ากับเมตริก B คือ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ คูณทแยงลงเป็นตัวตั้งได้สองค่ะทแยงขึ้นเป็นตัวลบได้สี่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็คือ สอง ลบ สี่ สอง ลบ สี่ ก็จะมีค่าเป็นลบสองนะคะ เราหาค่าของ det A คูณกับ det B จะมีค่าเป็น ห้า คูณกับลบสอง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือลบสิบนะคะ เราจะเห็นว่าสองข้างนั้นเท่ากันนะคะ det เอ บี มีค่าเป็นลบสิบ det A คูณ B ก็มีค่าเป็นลบสิบเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ให้พิสูจน์ว่า det ห้า เอ มีค่าเท่ากับ ห้ากำลังสองคูณ det A ถ้าเรียนไปหา ห้า เอ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปหา det A ต้องไปหา ห้า เอ ก่อนค่ะ ห้า เอ ก็คือมีจำนวนจริง ห้า คูณอยู่กับเมตริก A คูณที่สมาชิกทุกตัวของเมตริก A นะคะ ดังนั้นเราจะได้เมตริก ห้า เอ คือ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณลบสองได้ลบสิบค่ะ ห้า คูณสามเป็น สิบห้า ห้า คูณลบหนึ่งเป็นลบห้านะคะ นักเรียนนำ ห้า เอ ไปหา det นะคะ ก็จะมีค่าเป็น ห้า ลบสิบ สิบห้า ลบห้าค่ะ คูณทแยงลงนะคะ เป็นตัวตั้ง ห้า คูณลบห้าได้ลบยี่สิบห้าค่ะ สิบห้า คูณกับลบสิบก็จะกลายเป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวตั้งคือลบยี่สิบห้า ตัวลบคือลบหนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้ลบยี่สิบห้าลบด้วยลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ลบเจอลบกลายเป็นบวก ดังนั้นลบยี่สิบห้าบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เราก็จะได้ det ห้า เอ มีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ต่อไปให้มาพิสูจน์ฝั่งขวามืออ่ะมาดูกันนะคะ ไปหา det A ก่อน ซึ่ง det A เราหาไว้แล้ว det A มีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน เราหาไว้แล้วจากในข้อที่สองนะคะ จาก det A มีค่าเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ห้ายกกำลังสองคูณกับ det A มีค่าเป็นห้ายกกำลังสองคูณด้วยห้าค่ะ เราจะแทน det A ด้วยค่าของ det A ก็คือห้านะคะ ห้ายกกำลังสองคูณกับห้าก็คือห้ายกกำลังสามใช่ไหมคะ ห้ายกกำลังสาม ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ det ห้า เอ จะมีค่าเท่ากับห้ากำลังสองคูณ det A ค่ะ ให้นักเรียนไปทบทวนการใช้สมบัติของเมทริกซ์ในการแก้ปัญหาโดยการทำใบงานค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ